สวัสดีค่ะดีออน ชาแนล ค่ะ วันนี้ดีออนพามาดูการทำงานของมือดันรุ่นเก๋านะคะ เก๋ามากนะคะ เก๋าประสบการณ์มากๆนะคะสำหรับมือดันท่านนี้นะคะ ก็ประสบการณ์การทำงานตรงนี้มาไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะคะ วันนี้เป็นงานถมดินปรับที่นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ฝีมือการดันเนี่ย ดันแบบไม่มียั้งนะคะ <laughs> ดู เป็นการถมดินปรับที่นะคะ ก็คือบ้านลูกค้านะคะ ก็ต้องการจะรีโนเวทบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถมดินรอบๆบริเวณบ้านก่อนนะคะ แล้วก็จะดันเข้าไปข้างในตัวบ้านนะคะ ข้างในใต้ถุนบ้านนะคะ แล้วก็จะดีดบ้านขึ้นนะคะ ก็เป็นการถมดินเพื่อจะรอรีโนเวทบ้านหลังนี้นะคะ รอดีดขึ้น เนี่ยค่ะ ก็ รถถมดินขนดินก็เทด้วยนะคะ เทด้วยดันไปด้วยนะคะ ก็ทำงานเป็นทีมนะคะ ค่ะเทแล้วก็ดันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะถมรอบๆบ้านก่อนแบบนี้นะคะ แล้วค่อยดันเข้าไปที่ตัวบ้านหรือว่าใต้ถุนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ ดันอยู่หน้าบ้านนะคะอันนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะดันรอบๆบ้านก่อนนะคะ ถมรอบๆบ้านก่อน แล้วก็เอาดินมาเท เทแล้วก็จะได้ดันเข้าตัวบ้านนะคะ นี่น่าจะดันรอ รถ บรรทุกเอาดินมาเทอีกนะคะ ก็ดันข้างๆรอนะคะ เก็บดินข้างๆรอที่ดินที่ถลายลงไปข้างๆไหลทางนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ วันนี้พามาดูมือดันรุ่นเก่านะคะ การทำงานของมือดันรุ่นเก่าของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ